ไม่ต้องตกใจน้องปลอดภัยแล้วแต่อีกตัวอยู่ไหนเนี่ย มีคนจับเป็ดไปแล้วได้ยินเสียงร้องตอนนี้ห้าทุ่มกว่าจะเที่ยงคืน วันนี้หาทั้งวันแล้ว ไม่เจอ แล้วก็ขึ้นห้องไปเมื่อกี้ ได้ยินเสียงร้องมาจากฝั่ง บ้านเช่า เสร็จแล้วก็วิ่งลงมาตะโกนเขาบินร้องมาปั๊บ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 เราเลยวิ่งตาม ก็เลยเขาไปหยุดตรงนั้นให้ไปช่วยมา แล้วก็อีกตัวหนึ่งยังหาไม่เจอเขาเป็นคู่กัน แต่ไม่ใช่ของผอ.นะ ของไอ้เสือค่ะ ของพี่เสือ โอ้โอ้เรียกหา เออเรียกหา เห็นไหมเขาเรียกหาเพื่อน เขาเรียกหาเพื่อน เอาเรียกสิลูกเรียกเร็ว เอาเรียกดังๆหน่อยลูก ดังอีก ดังอีก จะได้รู้ว่าเพื่อนอยู่ตรงไหน พี่หนูอยู่ไหน หนูร้องที่ลูก ร้องเร็ว ร้องเร็วลูก ร้องอีก เรียกเพื่อนมาลูก ว่าบ้านเจอบ้านแล้วลูก ร้องเร็ว ร้องเร็ว ร้องใหม่ ร้องใหม่ ร้องเร็ว ร้องงั้นเพื่อนกลับบ้าน พี่หนู น้องหนูกลับบ้านไม่ถูกนะ เลี้ยงร้องใหม่ลูก ร้องใหม่ น้ำตาไหลด้วยนะ น้ำตาติดแก้มผอ.เลย เจ้าหน้าที่กำลังหาเป็ดอีกตัวหนึ่ง อืม เผื่อเขาบินมาหลังบ้าน ร้องเรียกเพื่อน ก็ไปคู่ต้องกลับมาคู่ ห้ามเป็นอะไร ทำอะไรเขาไปคู่ต้องกลับมาคู่เรียกเร็ว ให้เขาได้ยินเสียงว่ากลับมาตรงนี้ เนี่ยแม่พามาแอ่งน้ำเนี่ย ตรงเนี้ยหลังบ้านเนี่ย เร็วๆ เรียกเร็วๆ เรียกเร็วๆสิ เรียกเร็วลูก หนูไปสองต้องกลับมาสองหรือเปล่า หืม สองต้องกลับมาสองเรียกเร็วๆ เรียกเพื่อนมา ไปเที่ยวกันที่ไหนเนี่ยทั้งวันแล้วนี่ข้ามอีกวันละ กลับมาได้ตัวเดียวได้ไงต้องกลับมาคู่รู้เปล่า หืม ตอนนี้อ่างอาบน้ำแม่ฟ้านะคะ ดูนี่นะคะ ต้องรอให้มาได้คู่ก่อนนะลูกนะ ไหนร้องสิ ไหนร้องเรียกสิ เร็วๆ ไม่เอาไม่ทำหน้างง เมื่อคืนยังร้องซบอยู่เลย อืม เห็นไหมลูก เห็นไหมกินแล้วเต็มเลย ขี้เต็มเลย ไหนหันหน้ามาสิลูก เป็นเป็ดของเสือนะคะ เสือเลี้ยงเสือก็คือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานนี่แหละค่ะ เลี้ยงฝั่งตรงข้าม ให้น้องขี้เต็มเลยอ่ะลูก หืม งงงงทำหน้างงอ่ะ ฮะ เขาจะบินสูงมาก
ตอนแรกคิดว่าโดนเหลือมนะแต่เห็นในตัวหนึ่งรอดก็คิดว่า
นี่เมื่อกี้ก่อนมาคุณแม่คุณยายบอก
อย่างนี้มันบิน
บินได้โอ้บินสูง
ไม่นี่สูงขนาดนี้บินหนีออกจาก
บางครั้งอ่ะบางครั้งอะครับ บางครั้งน้องก็จะปล่อยเขาเดินเล่น ในบริเวณครับ ในบริเวณ อืม น่าจะปีหนึ่งได้แล้วครับ ปีหนึ่ง แต่ตัวเขาไม่ค่อยใหญ่ครับ ก็ พี่เล็กพี่ใหญ่ครับ มันจะมีกล้องวงจรปิดด้วยจับภาพ ครับของคุณแม่ พี่ใหญ่พี่เล็กโทรบอกแม่หรือยัง
คิดถึงแฟนเขาที่หายไป เขาก็น่าจะโดนจับนะ แต่ตัวนี้มันเล็กไง มันก็จะมุดได้ผอว่านะ มันก็มาร้องไง คือถ้าหายไปไปแจ้งตำรวจ ตำรวจก็เที่ยวหาทั้งหมู่บ้านเลย หาไม่เจอ หายตอนเช้าเมื่อวานที่ตอนเจ็ดโมงกว่า แล้วก็ยันเที่ยงคืนน่ะถึงได้กลับมา เป็นเป็ดเป็ดที่เขานิยมเลี้ยง เป็นเป็ดสวยงาม เป็นเป็ดสวยงาม พันพันอะไรนะเขาเรียกพันอะไรนะ ต้องถามไอ้เสือที่เขานิยมเลี้ยงกัน แล้วมันฉลาดมันจะขี้อ้อน เออ เรียกตลอดเลย ตอนนี้ให้ให้อยู่ในอ่างอาบน้ำกลัวจะหายช่วยหน่อยนะ ก็ร้องทั้งวันทั้งคืน เข้าไปลูกเข้าไป อีกตัวมันจะใหญ่กว่านี้เยอะ อีกตัว แล้วใช่เขารู้ เขารู้ไม่งั้นเนี่ย มันโดนจับไปขนาดนั้นเนี่ย มันไม่สามารถกลับมาได้นะ แต่นี่
เป็ดแมนดาริน
นั่นแหละเป็นเป็ดพันธุ์ที่เขานิยมเลี้ยง
ไปด้วยกันน่าจะชวนกันกลับ
ก็เนี่ยผอนั่งตรงเนี้ยผอนั่งเป็นชั่วโมงผอน่าจะท้องนั่นแหละ เพราะว่าแต่ตัวมันเล็กไงตัวเมียมันจะเล็กตัวผู้มันจะใหญ่ มันเขาร้องเรียกเห็นไหมรู้เรื่อง
รู้ว่าบ้านเขา
ไม่งั้นมันจะบินมาได้ยังไงถูกไหม เออโอเคเก่งลูกเก่ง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  เนี่ยมันน่าดูช่วยเมื่อวานเนี่ยคิดคิดคิดกล้องวงจรปิดลงมาอยู่ตอนเขาบิน โอ้ผอนี่เมื่อเมื่อวานวิ่งมาดีใจมาก คือคนเห็นเป็นเรื่องเป็ดเป็ดมัดผูกมันแล้วมันเดินอยู่ทุกวันเนี้ยเช้ามาใส่บาตรนี่มันเดินนะนะเดินเล่นของเขา
แต่แล้วร้อนแล้ว
เขาร้อง
หมาก็เกิดตรง มันลากขาขาคู่เป็นไรอะครับ
มันพิการหมดเลย
อืมเอามาจากไหนครับ
เมื่อวันนั้นที่เราไปเอาที่สมุทรปราการนั่นเองที่เขาขอให้ไปช่วยอะทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วก็เป็นแมว
ไหนอะไปได้ไง
ไปได้ยังไงอ่ะ
ก็มันมีทางออกทาง
อ่ะพาไปหน่อยได้ไหมพาไป
เอาไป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 
เออแต่มันออกไอคิวต้องปีนตรงนี้ไปเลยไงยาก โอ้ดูพี่เอาดิไม่ได้แหวไอคิวไม่ได้ยินไหมได้ยินไหมเสียงอ่ะ
สองหมื่นก่อนแล้ว เอาสองหมื่นก่อนแล้ว
ไอคิวมึงได้ยินไหม
กระเบื้องอยู่ที่ไม่
กากากาได้ยินไหม
กำแพงแต่กระโดดลงไปไม่ไหวนะน้องบ๊วย
กระโดดได้ตั้งเตี้ยนิดเดียว
กำแพงสูงเบื้อง
ดูกระโดด
เนี่ยธรรมดาเลี้ยงตรงเนี้ย ก็เลยเอาไปให้อยู่ในอ่างอาบน้ำอยู่ตอนนี้ เขาเรียกเขาเรียก
อืม
เขาเรียก เพราะว่าถ้าไม่รีบช่วยนะมันก็จะถูกฆ่าเพราะตัวนู้นโตตัวตัวใหญ่กว่า แล้วเนี่ยธรรมดาก็จะอยู่นี่ไง เนี่ย เขาเรียก เขาจะเรียก เขาจะเรียกเพราะว่าเขาโตด้วยกันนะสองตัว อีกตัวนึงจะเป็นตัวผู้เขาจะตัวใหญ่ โอ้เรียกกันลูก ประตูลืมไม่งั้นเนี่ย เขาจะตื่นเลยธรรมดาเขาจะไม่ตื่น ธรรมดาเขาจะเป็นเป็นเป็ดที่ขี้อ้อนมากแล้วเมื่อวานตอนมาปุ๊บเนี่ยเขาร้องไห้นะ น้ำตาเขาไหลออกมาแบบติดแก้มเราแล้วเขาก็มุด ตัว อยากให้อยากให้ได้กลับคืนมา เขาจะโตด้วยกันเลยตั้งแต่ตัวน้อยๆนะ อืม
อีกตัวหนึ่งนี่ท่านผอจะฝาก
คือหนึ่งอะนะผอ.อยากจะฝากว่า ถ้าเจอก็เอามาส่งคืนเถอะเพราะว่าเอ่อหนึ่งถ้าเรากินไปมันก็เป็นบาปเป็นกรรมเนาะแล้วหนึ่งชีวิตก็มีค่าแล้วเขาก็กินไปก็กินได้แค่มื้อเดียวแต่บาปกรรมที่ติดตัวหรือไม่ก็อย่างน้อยๆเนี่ยสองหมื่นบาทผอ.ให้ทันที ถ้าใครเจอปุ๊บเอามาเนี่ยเงินสดได้เลยสองหมื่นบาทซื้อชีวิตหนึ่งชีวิต บางคนอาจจะคิดว่าเราบ้าไม่มีเอ๊ะเป็ดตัวเดียวทำไมไม่ปล่อยให้มันไป คือเราอะ ทุกชีวิตเราถือว่ามันมีค่าเพราะว่า หมาแมวแถวเนี้ยเจ้าของทิ้งอะไรทิ้งเราก็เก็บมาไว้หมด นี่ก็อีกตัวหนึ่งเจ้าของทิ้งไปท้องเราก็เอามาแล้วเป็ดเขาก็มีชีวิตอะแล้วอีกสำคัญเลยมันก็เหมือนกับว่า ตัวเราเนี่ยเมื่อได้อยู่ในเหตุการณ์นี้แล้วเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนเขาไม่ คือมันมีความรู้สึกว่าเราว่าเขาคงไม่กลับมาแล้ว แต่เที่ยงคืนเขามาเรียก มาเรียกนะ มาเรียกเสร็จแล้วก็ผอ.ก็วิ่งลงมาพอบอกใครจับเป็ดปล่อยมาเดี๋ยวนี้ผอ.ตะโกนปุ๊บเดี๋ยวก็บินลงมาจาก บ้านเช่าตรงนี้ค่ะ ติดติดตรงนี้แล้วก็บินลงมาข้างหน้า ก็หนูไปใครไปจับเมื่อคืนเรา น้องเต้ผอ.ก็เดินลงมาอุ้มเขา เมื่อคืนเขาซบแบบร้องไห้เลยอะ ยังมีคลิปอยู่เลย นี่เขาตื่นเหมือนเขาโดนจับอะค่ะเขาโดนจับ ลักษณะเขาจะตื่นคนเพราะปกติแม่เป็ดเนี่ยเขาจะอ้อนเขาจะขี้อ้อน ถ้าอุ้มเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะที่เขาจะไม่ไม่ดิ้นเลย แล้วเหมือนเขาเขาหลุดออกมาได้หนึ่งตัวเราอยากจะรู้ว่าอีกตัวอยู่ไหน ก็เลยคิดว่าถ้าใครจับไปก็แล้วแต่ให้สองหมื่นบาท ให้สองหมื่นบาทเอาชีวิตเขามา ให้เขาได้มาอยู่ที่ที่เดิม เนี่ยดูดูไอ้เจ้าตัวนี้ก็เจ้าของทิ้ง เรียกเรียก เขาเรียกอย่างเงี้ยตลอดเลยเขาเรียกเขาเลี้ยงเองแล้วก็อีกหกตัวอยู่ในเนี้ยที่เดินขาลากนะ อยู่ในเนี้ย อันนี้ก็จะจ้างเด็กดูแลอันนี้ไงที่น้องเจมส์น้องเจมส์เนี่ยเนี่ย เนี่ยที่ อันนี้พี่เจมส์ใส่ไว้ทำความสะอาดก่อนลูก เนี่ยดูแน่นดู เนี่ยเนี่ยทั้งหมาทั้งแมวมันเลยเป็นความรู้สึกว่าเราถือว่าทุกชีวิตมีความหมาย อันนี้เวลาเขาทำความสะอาดให้น้องเขาก็จะจับใส่แล้วเดี๋ยวก็ปล่อย แล้วตรงชุดอีกเยอะในนู้นนะคะเยอะมาก เต็มไปหมดแม่เนี่ยก็อยากให้ดูว่า พวกเราช่วยกันอย่างเงี้ยดีละ ทุกชีวิตที่นี่มีความหมายหมด พี่เล็กพี่ใหญ่เขาจะฉี่ถ่ายไม่ปกติ แล้วก็มีมีพี่คนหนึ่งเขาโทรมาบอกว่า มีน้องหมาน้องแมวเขาเลี้ยงไม่ไหว เขาก็เก็บมาตามถังขยะ เขาบอกว่ามีคนเอาไปทิ้งที่ถังขยะตั้งแต่ตัวน้อยๆอยู่ในกล่องเขาก็เก็บมาเรื่อยๆทีนี้เขาเห็นว่า พี่ฟ้าชอบช่วยเหลือหมาแมวเขาก็เลยโทรมาเราก็เลยไปรับมาหมดเลย เจ็ดตัวตั้งแต่ตัวน้อยๆนี่